สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนมกราคมปี 2568 นี้นะคะ เรามาดูกันว่าความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงนี้ ชาวราศีกุมนะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถรับชมควบคู่กันได้นะคะ ทั้งแบบลัคนาและราศีค่ะ นะ มาเริ่มกันเลยค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะ แล้วก็ทุกการสนับสนุนให้กับช่องของเราค่ะ Super Thanks ด้วยนะ แล้วก็ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่อยู่เคียงข้างกันเสมอมาค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ชาว ราศีกุม ขอดูพลังงานความรักของคุณก่อน โอ้ ไพ่หนึ่งถ้วยเลยนะคะ พลังงานของคุณโดดเด่นนะ โอ้ คุณมีเกณฑ์ว่า จะเกี่ยวข้องกับ คนทางไกลชาวต่างชาติได้นะคะ หรือเป็นความรักที่อยู่ห่างไกลกันน่ะนะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้ค่ะ ในช่วงนี้นกมองว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์มีโอกาสได้เดินทางมาเจอกันนะคะ เนาะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมาเจอกัน หรือนะคะย้ายที่อยู่อาศัยมาอยู่ใกล้กันมากขึ้นก็ได้นะคะหนึ่งถ้วยน่ะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกุมจะได้รับความรัก ความรู้สึกดีๆนะคะทำให้คุณรู้สึกใจฟู ทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจอะนะ หนึ่งดาบเนี่ยมองว่าคนที่คุณเกี่ยวข้องอยู่อ่ะเขาจะพิสูจน์ตัวเองนะคะให้คุณเห็นว่าเนี่ยเขาจริงจังนะเขาอยากมาเจอนะ เหมือนมีความอยากจะชนะใจคุณด้วยนะคะในช่วงนี้ มีพลังงานของชาว ธาตุน้ำขึ้นมานะคะกรกฎพิจิกมีนนะคะชาวธนูชาว ธาตุลมเมถุนตุลกุมขึ้นมาด้วย ในช่วงนี้ถ้าเกิดคุณรอคอยนะคะคุณอาจจะรอคอยการเดินทางไปเจอเขาหรือรอให้เขาเดินทางมาหาคุณก็ตามนะคะนกรู้สึกว่า จะมีการได้เจอกันนะคะได้เจอกันแน่นอนนะเพราะว่าไพ่ของการเดินทางขึ้นมาเนาะ บางคนรอมา2เดือน3เดือนนะคะหรือว่าเป็นหลักปีแล้วก็ได้ แต่ก็จะได้เจอกันค่ะ เขาอาจจะมาเจอคุณหรือคุณไปเจอเขาประมาณช่วงเดือน 2เดือน3อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับตัวเลขประมาณนี้แล้วก็ เลข1ภายในเดือนนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูความรักของคุณนะคะ 7ถ้วยนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟขึ้นมาด้วยนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่เด็กกว่าก็ได้ คนที่พูด <laughs> โทษทีค่ะ ช่วงนี้แบบอะไรเนี่ย คือพูดเร็วเกินไปนะคะ ขออภัยนะ เอาใหม่นะคะทุกคน คนที่เด็กกว่าคุณ คนที่พูดได้หลายๆภาษา คนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถเนาะ เป็นความรักที่เน้นคุยกันผ่านเครื่องมือสื่อสารซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ มีอุปสรรคในความสัมพันธ์อยู่แล้วแหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาหรือว่าระยะทางนะ ในช่วงนี้ คุณจะถูกรัก แล้วก็มีการทุ่มเทในความรักมากขึ้นในฝั่งเขาอะค่ะ ที่จะทุ่มเทความรักให้กับคุณนะคะ เขาจะพยายาม เขาจะมุ่งมั่นนะคะ นกขอดูความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณหน่อยนะคะ โอ้ The Empress นะคะ 2 ดาบ 4 ดาบ 6 ถ้วยนะคะ คุณเป็นรักต่างวัยได้นะ โอเค ถ้าไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ ในช่วงนี้ ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้คุยกันนกมองว่าเขาคิดถึงคุณมาก และไม่สามารถที่จะแบบ ไปไหนจากคุณได้ move on ไม่ได้นะคะ แล้วก็ยังมีคุณอยู่ในความคิดความรู้สึกอยู่เสมอ คุณยังเป็นหนึ่งเดียว คุณยังเป็นคนที่ กุมหัวใจของเขาเอาไว้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ คนคนนี้ เขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ เขายังอยากที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้ เขายังคาดหวังนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาววันศุกร์นะคะ คนเด่น คนดัง คนมีชื่อเสียงนะคะ คนที่มีเสน่ห์ มีความโดดเด่นก็ได้นะ อย่างที่บอกเลยว่า คนที่จบกันไปแล้วหรือว่าเงียบหายกันไปเนี่ย นกมองว่าคุณยังสำคัญที่สุด และเขาคิดถึงการที่จะกลับ มาเจอคุณด้วย เขายังไม่ได้เปิดใจให้กับใครนะคะ ประมาณนี้ ถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะ ไม่ได้มีประเด็นนะคะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ คือคุณเป็นคนที่ใช่อ่ะ คุณโดนใจเขาอะนะคะ ที่นกรู้สึกได้ แล้วก็ เขาอาจจะเคยเจ็บกับความรักมานะคะ ด้วยไพ่10ดาบ 2ดาบเนี่ย เข้าถึงยาก เปิดใจยากนะคะ หรือเขาอาจจะมีตัวเลือกอื่นๆก็ได้นะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็โดดเด่นนะคะ มีความพร้อมอะค่ะนะ ในชีวิตมากๆ เขาอาจจะโสดมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้รีบในเรื่องของความรัก เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะ อยากมาเจอนะคะไพ่หกถ้วยอย่างที่บอกว่าถ้าอยู่ห่างไกลกันคือเขาอยากมาเจอคุณนะคะ อยากมาเจออยากใช้เวลา ดีๆร่วมกันนะคะคุณอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆนะคะนกรู้สึกว่าอย่างนั้นแต่ก็มีความเป็นเนื้อคู่ด้วยนะ นี่คือความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะคะ ขอดู action ของเขาหน่อยค่ะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ไพ่ห้าดาบ Knight of Cups 10เหรียญ3เหรียญนะคะ action ของเขา เขาจะเข้าหาคุณนะคะในกรณีที่มีประเด็นกันไปจบกันไปเนี่ยเขาจะติดต่อมาเขายังไม่ยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้แน่นอน เขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะจะกลับเข้ามาพยายามในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนกรู้สึกว่าเขาจะติดต่อมาเร็วๆนี้ จะเข้าหาคุณแน่นอนนะคะเขาอาจจะนิ่งไปสักพักหนึ่งละแล้วก็คิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณมาสักพักใหญ่ๆแต่เขาจะติดต่อมานะคะนี่คือ action ของเขาส่วนคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ คนคนนี้น่าจะเคยถอดใจจากความรักความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะหรือเคยผ่านการเลิกราก็ได้นะ เขาดูมีความกระตือรือร้นในความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะเขาจะติดต่อสื่อสาร เขาจะสื่อสารกับคุณมากขึ้นค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีการเดินทางมาแน่นอนแล้วก็ อาจจะมีคอมมิตเมนต์นะ ไพ่10เหรียญนะคะ มีสถานะก็ได้ เพราะว่าพลังงานไพ่ขึ้นมาว่าเขาอยากจะเดินหน้าต่อในความรักนะคะขอดู โอ้ คือ action ของเขาอ่ะ นกมองว่าเขาจะ เดินหน้าในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นจะไม่ชักช้าอะไรอีกแล้วนะคะเพราะว่าหลังจากนี้เขาจะเปิดใจกับคุณมากขึ้น จะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการมาเจอกันการ จัดการเวลานะคะที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น แผนอนาคต อะไรอย่างเงี้ยที่นกเห็นนะการเดินทางมาเจอคุณประมาณนี้ เขาก็เป็นคนมีเสน่ห์นะคะอาจจะต้องมี งานนะคะมีภารกิจอะไรที่จะต้องทำนะคะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยถ้าเกิดคุณ คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้มาสักระยะหนึ่งแล้วอะเขาไม่ชัดเจนกับคุณอะ เขาก็กลัวว่าคุณจะ ตัดเขาเหมือนกันนะไพ่ Queen of Swords ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเป็นคนเก่าก็กลัวว่าคุณจะตัดเขา เขาต้องรีบ action นะคะเข้าหาคุณแล้วแหละมาดูไพ่สรุปนะคะสำหรับความรักของชาว ราศีกุมนะคะ ขอไพ่สรุปนะคะ เด็กถือดาบนะ8ไม้ ไพ่สรุป คนที่มีประเด็นกันไปอ่ะอย่างที่บอกเลยว่ามีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันนะ มีการกลับมาพยายาม ให้ความสัมพันธ์นี้มันเติบโตได้ไปต่อได้ เขาได้คิดได้ทบทวนนะคะว่าเขายังต้องการความสัมพันธ์นี้แล้วก็ยังรู้สึก รักผูกพันคิดถึงคุณมากๆได้กลับมาเคลียร์ใจนะ ได้กลับมาเคลียร์ใจนะคะ นะเขาอาจจะเด็กกว่าคุณได้เป็นคนที่ดูดื้อเนาะขอดูซิไพ่เด็กถือดาบ คนที่มีประเด็นกันไปเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะไม่ชัดเจน เนาะไม่ชัดเจนไม่ให้สถานะแต่มองว่าเดี๋ยวการกลับมาครั้งนี้คุณจะเห็นความพยายามของเขามากขึ้นแหละนะ คุณจะได้กลับมาคืนดีกันแล้วคนคนนี้เขาก็รู้สึกผิดกับคุณนะไม่ว่าคุณจะ ห่างกันไปจบกันไปด้วยเรื่องอะไรนะคะ เขาจะกลับมาพยายามในความสัมพันธ์นี้ค่ะจะมีการรื้อฟื้นความสัมพันธ์นะคะส่วนคนที่อยู่ ด้วยกันอยู่แล้วนะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันไปเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกนะคะ หรือตัวเขาเองอะ ลังเลกับความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้ นะคะก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่ชัดเจนกับคุณยังไม่แน่ใจในความรักครั้งนี้ ตอนนี้เขาจะชัดเจนนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ โอเค คุณจะเป็นรักแท้ของเขาอะค่ะเป็นคนที่เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักด้วยถ้าเกิดเขามีอดีตนะคะมีความเจ็บปวดในอดีตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความรักชู้สาวแฟนคนรักเก่าหรือบาดแผลในอดีตนะคะช่วงวัยเด็กก็ได้นะที่แบบว่าทำให้เขาอะ กลัวในเรื่องของความรักแต่นกมองว่าเนี่ยหลังจากนี้นะคะแนวโน้มก็คือเขาจะเปิดใจกับคุณมากขึ้น คุณทั้งคู่จะใกล้ชิดกันมากขึ้น แล้วก็น่าจะได้พัฒนา แล้วก็มีสถานะ อย่างที่บอกเลยว่าจะมีสถานะ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาววันเสาร์นะคะ คนทางไกลชาวต่างชาติ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางด้านภาษาก็ได้นะคะ ประมาณนี้สำหรับความรักของคุณในช่วงปักนี้นะคะ ชาวราศีกุม ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ใครสนใจค่ะ ปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ เป็นดวงของคุณเอง คุณสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถาม แล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ